เสียโชค เสียโชค เสียโชคครับ ช่วยจ่ายเงินค่าผักให้ผมเถอะนะครับ นี่มันก็ผ่านมาครึ่งปีกว่าแล้ว เสียโชคยังไม่จ่ายผมสักบาทเลย
ตอนนี้ยังไม่มีเงิน รออีก2-3 วันจะเป็นอะไรไป
ลูกชายผมสอบติดมหาลัยได้ ผมต้องรีบเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกนะครับ เสียโชคช่วยจ่ายเงินให้ผมเถอะนะครับ
ถ้ายังมารังควานอีกนะ จะไม่คืนสักบาทเลย
เสียโชคครับ เสียโชคครับ เสียโชคครับ
นี่ คุณมานั่งหน้าบริษัทผมทำไมอ่ะ
ที่ผมมาวันนี้ ก็เพื่ออยากถามคุณว่า ผักที่พี่ชายผมขายให้คุณ มันสดไหม
นั่นมันเป็นเรื่องของผมกับพี่ชายคุณ คุณมายุ่งอะไร
คุณอยากคุยกับผมแค่คนเดียว หรือว่า อยากคุยกับพวกผม
ในบัตรนี้มีเงินอยู่300,000เป็นค่าผักของพี่ชายคุณ
ขอบคุณนะครับเฮียโชค
ที่รัก เดี๋ยวที่รักมีอะไรก็ไปทำธุระก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวเรื่องเงินฉันจัดการให้เอง แหมที่รัก เชื่อใจฉันเถอะนะคะ เดี๋ยวฉันจะเอาเงินเนี่ยไปให้กับมือพี่ชายคุณเลย
นี่ครับ
ค่ะ ไปทำธุระเถอะ พี่ฟู
แอน แอนมีธุระอะไรหรือเปล่า แล้วเชนล่ะ
อ๋อ พอดีเชนเขาติดธุระนะคะ ก็เลยไม่ได้มาด้วย นี่พวกหนูไปทวงเงินให้พี่แล้วนะคะ
จริงเหรอแอน
ค่ะ
ขอบใจมากเลยนะ งั้นเดี๋ยวเข้าไปนั่งในบ้านก่อนสิ
พอดีหนูมีธุระต้องรีบไปทำนะคะ งั้นขอตัวกลับก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีครับ เสียโชค เงินค่าฝากที่เสียโชคต้องจ่ายผมอ่ะมันคือ300,000นะครับ แต่ทำไมในบัญชีนี้มีเงินอยู่แค่100,000
ตอนที่ผมเอาให้น้องชายคุณในบัตรก็มีอยู่300,000ตอนนี้จะเหลืออยู่แค่100,000ได้ยังไง
แล้วเงินมันหายไปไหนล่ะ
นี่ พี่ฟู่ครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คุณมาก็ดีละ ตอนที่ผมเอาบัตรให้คุณในบัตรมีเงินอยู่300,000ทำไมตอนนี้เหลือแค่100,000
ฉันเองแหละ ที่เป็นคนถอนเงินออกมา200,000
ตอนแรกก็นึกว่าพี่น้องรักกันมาก สุดท้าย ก็ทำเพื่อเงินนี่เอง คุณเชน คุณมันเร็วกว่าผมเยอะ
นี่แอน เอาเงินไปคืนพี่ฟู่เขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณ เราอุตส่าห์ไปทวงเงินให้พี่ชายคุณนะ แล้วเนี่ย ฉันจะเก็บค่าเสียเวลานิดหน่อยไม่ได้เหรอ ถ้าเราสองคนไม่ไปทวงเงินให้พี่ชายคุณนะป่านนี้พี่ชายคุณจะได้เงินคืนไหม
นี่คุณ
พอแล้วเชน เงิน200,000อ่ะ แกเอาไปเถอะ
พี่ฟู่ พี่ฟู่ นี่คุณ รีบไปถอนเงินมาคืนพี่ฟู่เลยนะ
คุณก็พี่ฟู่บอกเองว่ายกเงินนั่นให้เรา
ผมจะถามคุณเป็นครั้งสุดท้าย คุณจะคืนหรือไม่คืน
พวกแกสองคนเนี่ย ต้องมีคนใดคนหนึ่งอ่ะ ที่ไม่ได้เรียนหนังสือ พ่อเองก็มีโรคประจำตัว แม่ของพวกแกก็เสียไปแล้ว พ่อไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาส่งเสียพวกแกเรียนเนี่ย
ผมไม่สนแล้วพ่อ ยังไงผมก็ต้องได้เรียนต่ออ่ะ
พ่อเป็นไงบ้างฟู่
ผมสอบไม่ติดครับพ่อ พรุ่งนี้ ผมจะรีบเข้าเมืองหางานทำแล้วครับ
ถ้าตอนนั้น พี่ฟู่ไม่เสียสละให้ผมเรียนต่อ ผมก็คงไม่มีการงานที่มั่นคงจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่คุณทำ มันไม่ได้ช่วยพี่ฟู่ไม่พอ ยังหักหลังพี่ฟู่อีก จิตใจของคุณอ่ะ มันโดนหมาคาบไปแล้วใช่ไหม เอาบัตรคืนมา เอาบัตรคืนมา พี่ฟู่